สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ นายกอไก่จากเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ วันนี้ก็วันที่18นะครับ 18 กันยายน 2565 นะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิป ครับที่ปรับปรุงสวนหลังบ้านต่อนะครับ ว่า ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับก็มาดูนะครับในส่วนของหลังบ้านนะครับ ว่า ปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตของผักและกล้าผักนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ชมกันนะครับผมโอเคครับ ครับก็มา เริ่มกันนะครับ วันนี้กล้าผักนะครับ ก็ ที่เพาะลงถาดไว้นะครับ ก็ได้ประมาณ สัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ก็มี การเจริญเติบโตนะครับ อีกสัก สัปดาห์หนึ่งก็คง ปลูกได้แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะลงถาดเพาะสัก ไม่เกิน 20 วันนะครับ ก็วันนี้ก็ อยู่ประมาณสัก 7-8 วันนะครับ สำหรับ ในส่วนของ ข้างหลังนี้นะครับ ก็ที่ผมเคลียร์ต้นไม้ออกไปนะครับ แล้วก็ทำการ ปูผ้านะครับคลุมหญ้านะครับ ปูขึ้นมานะครับ ใน บริเวณตรงนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะทำให้ไม่ต้องมามีปัญหาเกี่ยวกับการ ตัดหญ้านะครับ แล้วก็ทำแปลงผักเวลา แปลงผักก็จะดูแบบ สะอาดโล่งนะครับ ก็จะมีตอไม้ตอนี้นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าผมจะ คงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามัน ตัว ตัดผมมีปัญหานะครับเลื่อยยนต์ผมมีปัญหามันก็เลย ต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนของแปลงผักนะครับเมตร 20นะครับ ก็ อยู่ในช่วงแปลงพอดีก็เลยว่าจะทำแปลงค่อมไปเลยนะครับ ก็แปลงผักทำไว้ได้2แปลงนะครับ ที่ใช้วัสดุตัวที่จะเอามา ปลูกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น มีขุยมะพร้าวนะครับ1ส่วนนะครับ ดิน1ส่วนนะครับ แล้วก็ ขี้ไก่นะครับขี้ไก่ที่เราเลี้ยงเองเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ ครึ่งส่วนวางเป็น ชั้นๆนะครับ เพราะว่าที่ผมได้ดูจากของอาจารย์ทาง ที่เขาทำปลูกผักใส่พวกกระสอบพวกอะไรเงี้ยเขาจะหมักดิน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถทำให้ดินเนี่ยสามารถปลูกได้ ประมาณ10วัน15วันก็คือสามารถปลูกผักได้เลยนะครับ ก็คือ ชั้นแรกเราก็จะใช้ ขุยมะพร้าวครึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ เอาดินนะครับ ดินอะไรก็ได้นะครับ ประมาณอีก1ส่วนวางทับขุยมะพร้าวครึ่งส่วน ส่วนชั้นต่อมาก็จะเป็น ขี้ไก่นะครับขี้ไก่ก็คืออีกครึ่งส่วนนะครับ เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นมูลสัตว์นะครับ ครึ่งส่วน แล้วก็ส่วนบนก็คือเป็น ขุยมะพร้าวอีกครึ่งส่วนนะครับ ก็จะคือ มันก็จะคือมี ทางชั้นล่างก็จะเป็นขุยมะพร้าวชั้นที่2ก็จะเป็นดินนะครับ แต่ว่าขุยมะพร้าวเนี่ยเราแบ่งเป็นครึ่งส่วนนะครับครึ่งส่วนก็คือข้างล่างแล้วก็ วางทับข้างบนหลังจากที่ เราใส่ มูลสัตว์แล้วนะครับก็จะเป็นเก็บความชื้นนะครับแล้วเราก็จะรดน้ำนะครับรดน้ำให้ ความชื้นเนี่ยมันซึม ผ่าน มูลสัตว์ลงไปแล้วก็ไปกระจายสู่ดินนะครับดินแล้วก็มีขุยมะพร้าวข้างล่างอีกเก็บความชื้นนะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องการทำการรดน้ำนะครับสักให้ชุ่มๆนะครับอาจจะ2-3 วันมาลดทีนะครับให้ชุ่มๆให้มีการ ธาตุอาหารของที่จากมูลสัตว์นะครับลงไปสู่ดินนะครับแล้วก็ มีความชื้นจากขุยมะพร้าวข้างล่างเป็นตัวรองรับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต้องการที่จะปลูกผักให้ ดูที่ว่าสัก10 วันเนี่ยสามารถหมักดินวัสดุปลูกตรงเนี้ย สามารถทำให้ปลูกได้รวดเร็วนะครับก็เลยมาลองวิธีนี้ดูนะครับโดยแปลงผักที่ผมทำผมก็ใช้ตัว ผ้าคลุมดินนี่นะครับเป็นตัวทำเป็นขอบแปลงนะครับ แล้วก็ส่วนใน ขอบแปลงก็คือไม้ไผ่นะครับแล้วก็เสา นะครับปัก ความยาวของแปลงตรงนี้นะครับประมาณ8 เมตรนะครับที่ผมทำเป็นมาตรฐานตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับตัวแปลงนี้นะครับไม้ไผ่เป็นขอบนะครับก็คือ ความยาวแปลง8 เมตรความกว้างของแปลงก็คือ1.20 เมตรนะครับ นี่ผมก็ทำการทำเสร็จนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับจริงๆจะใช้แกลบนะครับก็ได้นะครับแต่ว่าแกลบเนี่ยมันจะใช้เวลาหมักค่อนข้างจะนานนะครับ และอย่างหนึ่งเราก็ต้องไปซื้ออยู่ดีนะครับแต่ว่า ก็ไม่แพงเท่าขุยมะพร้าวนะครับแต่ขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะย่นระยะเวลาในการ หมักดินนะครับในการที่จะพร้อมปลูกนะครับเป็นวัสดุ ที่ เก็บความชื้นนะครับเป็นตัวเก็บความชื้นให้เรานะครับ ไอ้ส่วนที่ปูไว้นี่ก็คือ พร้อมนะครับพร้อมที่จะ ทำแปลงลักษณะเดียวกันนี้นะครับขึ้นมาอีกน่าจะได้อีกประมาณสัก4แปลงนะครับ ก็จะเป็น6แปลงนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว ผ้าคลุมดินนี่ก็ถือว่า มีประโยชน์นะครับในเรื่องของคลุมแล้วก็ทำให้ พื้นที่ของเราดูแบบ จัดการได้ง่ายขึ้นสะอาดสะอ้านนะครับน่าเดินนะครับถ้าเป็นหญ้าเป็นอะไรเงี้ยบางจัดการลำบากนะครับดูเป็นพื้นที่แบบ โล่งๆสะอาดนะครับควบคุมเรื่องแมลงเรื่องอะไรได้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนความคงทนก็ต้องดูกัน ต่อไปนะครับว่าจะคงทนตามที่ เขาระบุไหมนะครับเพราะว่าผมก็ดูจาก หลายๆช่องทางในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าผ้าตัวนี้มันคลุมหญ้าได้นะครับแล้วก็ สามารถระบายน้ำได้นะครับน้ำซึมผ่านได้ก็ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับก็เลยเอามาลองทำดูนะครับ ก็แชร์เป็นประสบการณ์เป็นไอเดียแล้วกันนะ ส่วนผักก็ได้รับแสงมาช่วงนี้ก็เริ่มโตขึ้นมานะครับ ก็ น่าจะ อยู่ที่ประมาณ ปลูกลงดินนี่ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับอีกสัก10 วันนี้ก็น่าจะได้ จำหน่ายแล้วนะครับสำหรับผัก ในส่วนของ ผักตรงนี้นะครับ ก็เริ่มได้รับแสงได้รับ อะไรแล้วก็เมื่อวานก็พรวนดินไปให้เขานะก็ดูว่ามันน่าจะเจริญเติบโตได้พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ มีหลังคากันฝนให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็รับแสงได้ เต็มๆแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีต้นไม้นะครับ ที่ทำให้แสง อาจจะไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นผักนะครับ จริงๆหน้าฝนมันก็ มีปัญหาเรื่องการรับแสงของผักด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีเมฆมาครึ้มมา แดดก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่า พอเราตัดต้นไม้ออกบ้างแล้วมันก็ทำให้ สามารถรับแสงได้ เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกผักนะครับ ก็คิดไว้อย่างนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มา อัปเดตนะครับในส่วนของที่จะทำในส่วนของหลังบ้านนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการทำแปลงนะครับ ส่วนระบบน้ำนะครับ ผมอาจจะทำเป็นระบบ เทปน้ำหยดนะครับทำแปลง หนึ่งอาจจะเดินเทปน้ำหยดไว้สักประมาณสัก3 เส้นนะครับ แล้วก็ รดแบบ ประหยัดน้ำนะครับรดแบบน้ำหยดนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่าย แชร์ทอดแชร์ประสบการณ์ในการทำแปลงผัก หลังบ้านนะครับ แล้วก็ มาชมชนกล้าผักที่อายุประมาณสัก1 สัปดาห์นะครับ หลังจากลงถาดเพาะนะครับ ก็ โตได้ ในส่วนของ บางตัวนะครับ บางตัวก็ ดูสวยบางตัวก็อาจจะต้นเล็กหน่อยนะครับ ก็ถาดเพาะกล้ามันเป็นถาดขนาด หลุมเล็กนะครับ ก็คือถาด200หลุมนะครับ มันก็อาจจะมีต้น เล็กต้นใหญ่บ้างนะครับ ดินที่ใช้เพาะนะครับ ก็เป็นดินที่ ใบไม้นะครับ ดินใบไม้หมักนะครับ ที่ผม กองมาแล้วผมก็มาร่อนเอาในส่วนที่ละเอียดนะครับ มา ผสมกับพวกขี้ไก่นะครับ มา ร่อนแล้วก็ เป็นวัสดุเพาะนะครับ อาจจะมีพวก มูลไส้เดือนอะไรด้วยที่มันอยู่ใต้ กองใบไม้นะครับ มันก็จะเป็นขุยๆนะครับ ก็เอามาร่อนก็ถือว่าเป็นวัสดุเพาะที่เราหาได้ตาม พื้นที่ของเรานะครับ ก็ไม่ได้ซื้อตัวนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ในส่วนของ พื้นที่หลังบ้านนะครับ ที่ทำแปลงผักไว้นะครับ แล้วกล้าผักอายุของเขานะครับ อีกสักสัปดาห์หนึ่งก็คงพร้อมที่จะ นำไปปลูกนะครับ แล้วก็ ตัวแปลงนี้ผมก็ต้องทำการรดน้ำนะครับ อาจจะ 2-3 วันรดทีหนึ่งให้ความชื้นมันมีตลอดนะครับ แต่ถ้าฝนตกก็อาจจะไม่ต้องรดนะครับ ก็เตรียมแปลงไว้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะทันกับกล้าผักนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้เวลา ไม่นานนะครับ ในการ เตรียมแปลงนะครับ แต่ว่าอีก ส่วนที่ต่อมานี่ก็อาจจะยังไม่ได้ทำนะครับ อาจจะทำแค่2แปลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ทดลองปลูกไปก่อน นะครับ ส่วนกล้าผักที่เหลืออาจจะต้องไปปลูกในกลุ่มด้วยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามทาง เกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ